ตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากคว้ารองแชมป์ฟุตบอลนักเรียนเจ็ดคนแชมป์กีฬาเจ็ดสีครับทีมนักฟุตบอลของโรงเรียนหมอนทองวิทยาพร้อมด้วยอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐเฮดโค้ชยังคงเดินสายทำกิจกรรมขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างต่อเนื่องแบบไม่มีเวลาพักผ่อนเลยครับซึ่งที่สำคัญเนี่ยแทบจะไม่ได้ลงฝึกซ้อมฟุตบอลกันเลยก็ทำให้การเดินสายทำกิจกรรมแบบนี้นะครับส่งผลให้นักเตะทุกคนก็มีอาการล้าและก็อ่อนเพลียอย่างเห็นได้ชัดขณะที่บางส่วนก็มีอาการป่วยนะครับซึ่งทำทีมก็ช่วยกันดูแลอย่างใกล้ชิดโดยกิจกรรมการแข่งขันฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องที่สนามเทศบาลเมืองฉะเชิงเทรากับทีมบอยท่าพระจันทร์ที่นำโดยบอยท่าพระจันทร์ดัสกรทองเหลาอดีตทีมชาติไทยและก็บรรดาอินฟลูเอนเซอร์อย่างที่เห็นครับได้รับความสนใจจากประชาชนในจังหวัดที่เข้ามาให้กำลังใจกันอย่างล้นสนามครับโดยอาจารย์สกล ยอมรับว่ากระแสฟีเวอร์ของทีมทำให้ช่วงนี้นักเตะพักผ่อนกันน้อยครับซึ่งก็ต้องคอยดูแลกันอย่างใกล้ชิดและเชื่อว่าลูกทีมมีความภาคภูมิใจเพราะว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับในการทำให้กระแสฟุตบอลฟีเวอร์ครับ
มันย้อนอดีตเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ว่าวันนี้น่าจะเป็นแบบวันนั้นอีกก็เชื่อว่าเราเราเรา
เชิญเลยครับเชิญเลยมา
ปลื้มใจนะแล้วก็ดีใจตลอดเส้นทางที่เรามาเนี่ย มันเป็นอะไรไปแล้ว
เนี่ยนะครับมาท่าน
เราก็นั่งคิดว่า
คุณบอยท่าพระจันทร์ก็มาแล้วนะครับนี่
ที่นี่ประเทศไทยหรือเปล่า
ครับ
ที่นี่ฉะเชิงเทรา
ขอเสียงตบมือให้คุณบอยท่าพระจันทร์หน่อยครับ
เราก็อยากจะให้แบบ สุดๆแล้วนะ มัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับแฟนคลับ
ก็เราไปเราก็ไม่อยากไปเปรียบเทียบอะไรนะเพียงว่านี่คือกระแสบอลไทย นะครับและบอลแบบ ไม่จำเป็นต้องร่ำรวยมหาศาลแต่สามารถที่จะสร้างผลงานให้กับแฟนๆคลับได้นั่งดูอะไรกันเนี่ยถือว่านั่นแล้ว ครับก็ขอให้พวกเราดำเนินการแล้วก็เป็นแรงใจและเชียร์กับเด็กๆเยาวชนต่อไปนะครับภูมิใจนะครับดีใจแทนคนฉะเชิงเทราและภาพเหตุการณ์เช่นนี้นะครับทางไทยพีบีเอสเนี่ยจะเสนอไปทั่วประเทศและทั่วโลกแม้กระทั่งเลสเตอร์ตอนนี้ก็ยังนั่งดูอยู่นะครับ